อย่าอย่าเอาคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเอาไปบิดเบือนมึงเข้าใจไหมก็ย้อนสมองมึงเป็นแบบนี้เลยเบ้อว่าอย่างมึงจะบอกเข้าใจบักห่านี่อีหลีย้อนสมองมึงเป็นแบบนี้แหละเบ้อว่าอย่างมึงจะบอกเข้าใจมึงบอกเข้าใจบอกที่ประชาชนเขาออกมาคัดค้านมึงย้อนอย่างย้อนอย่างเพราะนั้นมึงเอาศาสนาเอามาบิดเบือนเลยเบ้อบักควายบักห่ามึงคือปึกแท้โอ้ยหลอกลวงเอาศาสนามาหลอกลวงคนอื่นผลประโยชน์ทั้งนั้นเอาเด็กมาหากินแหมโบย่าไม่ขายจ้ะให้ฟรีซื้อกระเป๋าหมดแถมโบย่าอีโบย่าควร เอ๊ะเราจะตัดสินใจไปกินตีน้อยดีไหมนะ พี่สวยจังครับ ขอบพระคุณค่ะ งมงายหรือไม่งมงายมันก็เรื่องส่วนบุคคลใครจะนับถืออะไรคุณมีสิทธิ์อะไรไปบังคับเขา มึงก็เลิกเอาเด็ก แล้วก็เลิกเอาศาสนามาบิดเบือนสิคะ ไอเสียแป้ง มันเรื่องของมึงใช่ค่ะ แต่มึงก็อย่าเอาศาสนามาบิดเบือนค่ะอย่าเอาศาสนามาหาแดกแบบนี้ค่ะ เสียแป้งนิรมิตเทวาจุติ มึงก็ไปบอกแม่เขาสิ อย่าเอาลูกมาแอบอ้าง ว่าเป็นผู้วิเศษ ว่าเป็นพระพุทธเจ้าลงมาเกิด ว่าเป็นพระอนาคามี เป็นลูกเจ้าแม่กวนอิม เชื่อมจิตไม่มีในพระไตรปิฎกอย่าให้กูด่าแรงกว่านี้นะคะ กินเถอะค่ะ ขายของก่อน ขายของยังไม่ได้ ยังกินไม่ได้ มึงไปพักค่ะแป้ง วันที่ยี่สิบกูขอท้ามึงนะแป้ง มึงมา มึงพาแม่มาพาพ่อมารับทราบข้อกล่าวหาที่ปอทนะ นะคะ พามา เดี๋ยวกูนั่งรอร้านกาแฟอย่าเก่งแต่เย้ยวเย้ยวเย้ยวค่ะ วันพ่อแม่เขามารับทราบข้อกล่าวหานะมาด้วย มึงแน่จริงมึงบอกสิ มึงจัดงานที่ไหนมึงบอกสิ มึงแอบไว้ทำไมพอถือกูด่าแล้วนอนบ่หลับ แอบไว้ทำไม เก่งจริงก็บอกสิจัดงานที่ไหนอ่ะ แป้งเปียก โอ้ไม่ต้องห่วงเรื่องดิฉันค่ะ ห่วงเรื่องตัวเองดีกว่า เนาะ ไม่ต้องห่วงเรื่องดิฉันค่ะ แน่ใจเหรอคะว่าแม่ไม่ไม่ไม่กังวลอะไร แน่ใจเหรอคะโอ้ยอยากให้เห็นหน้าแม่ตอนอยู่ศาลจังเลยอ่ะ ฮิว <laughs> จริงเหรอ โอ๊ย นับวันรอวันที่ยี่สิบห้านะ เอาแน่จริงก็บอกสิจัดที่ไหน ท้าทายอำนาจศาลไม่ใช่เหรอ พวกมึงเนี่ย พวกมึงท้าทายอำนาจศาลแต่คนจะติดคุกติดตารางคือพ่อกับแม่ ขนาดศาลสั่งยังหน้ามึนหน้าด้าน ศาลสั่งยังหน้ามึนหน้าด้าน ไม่เคารพศาลเลย โอ้โห ถ้ามึงไม่กลัวมึงบอกสิมึงจัดที่ไหนอะละเมิดศาลน่ะ กูจะได้พาพมไป ละเมิดอำนาจศาลพ่อแม่คุกนะจ๊ะจับได้วันนั้นเลยจ้ะ มึงอ่านปากกูนะ อย่าเก่งแต่ในนี้ค่ะ วันที่ยี่สิบไปเยอะๆ คิดว่าเลื่อนเนี่ยคิดว่าเลื่อนเนี่ยเขาจะไม่รู้เหรอเลื่อนเป็นวันที่ยี่สิบเพราะยี่สิบสองจะมาจัดงาน มึงจะไปจัดงานที่ฟาร์มจระเข้เหรอคะมึงหาสระน้ำได้แล้วใช่ไหม แหม แอดมินก็โดนค่ะ ขนาดศาลสั่งพวกมึงยังไม่เชื่อเลย มึน มึงลองดูสิเที่ยวเนี้ยมึงยังมาบิดเบือนศาสนาอีกมึงลองดูสิ จะได้รู้ว่าคนไทยพุทธเขาจะเอายังไงอย่ามาท้าทาย ความเชื่อของมึงอะถ้าแม่เขาอ้างว่าลูกเป็นพญาควายมาเกิดอะกูไม่ไปยุ่งเลย แต่อ้างว่าเป็นเนี่ย นะ พระพุทธเจ้าลงมาเกิดเนี่ยพระอนาคามงคามีลงมาเนี่ยนะ คนเขาก็เลยด่าพวกมึงไง แม่มันก็ส่งลงไปให้ดูแล้วเนี่ย ฮะเอามึงบอกสิคะ ทำไมกูจะไม่กล้าไปมึงบอกมาสิสถานที่อยู่ไหนกูจะเอาตำรวจไปรวบด้วย ญาติธรรม กระจอกไง ไม่กล้าบอกคือกระจอกไงแน่จริงมึงประกาศดิ มาดู กระจอก อ้างเอาความเชื่อของตัวเองเอาความงมงายของตัวเองมาสร้างให้ลูก แล้วมาบิดเบือนหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เออถ้าไปบอกว่าเนี่ย ลูกดิฉันเนี่ยเป็นพญาควายลงมาจุติเนี่ย มึงทำไปเลยค่ะกูไม่เข้าไปยุ่งหรอก ดิฉันไม่เข้าไปยุ่งเลย ยังกล้าเรียกตัวเองว่าญาติธรรมเหรอ พวกมึงนี่แบบอื้อหือ กูพร้อมมากบอกเลยวันที่ยี่สิบมาปอทเนี่ยญาติธรรมมึงมาเถอะกูจะด่ามึงให้ด้วย จริงๆ นั่งสมาธิเองไม่เป็นเหรอ มึงต้องให้พ่อแม่เด็กมาหลอกมึงนั่งเหรอ สมอง หืมมึงอยากนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานมึงไปวัดนู่น กำหนดลมหายใจไม่เป็นเหรอมึงต้องให้เด็กแปดขวบให้แม่เขามาบังคับเด็กแปดขวบให้มึงกำหนดลมหายใจ ฮะตายซะบักห่ามึงโง่อะไรก็ได้ กล้าบอกกูก็กล้าไปค่ะมึงบอกมาสิว่ามึงจัดที่ไหนอะมึงกล้าบอกไหมล่ะแหมทำเป็นแอบ มึงก็ไม่กล้าบอกนี่มึงกลัวนี่ มึงลองบอกดิมึงคิดว่ากูจะไม่กล้าไปหรอ บอกมาดิ เออ พวกมึงก็ไม่กล้าบอกแหมใครสมัครต้องนู่นนะ ถ่ายบัตรประชาชนส่งต้องโอ้โหแสดงยืนยันตัวตน มึงยังไม่กล้าบอกเลยว่ามึงจัดงานที่ไหนอะกระจอกนะ อยากนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจ ทุกวันเนี้ยทุกวันเนี้ยมึงก็กำหนดลมหายใจตัวเองอยู่เนี่ย มึงจะโง่ให้เขามาหลอกมึงทำไม อะโธ่ พวกกระจอกพวกป๊อต สมองมึงเนาะ โตจนหัวงอกหมดแล้ว เขาสมแล้วที่เขาด่า กำหนดลมหายใจ ต้องมีคนมาบอก อืม ป๊อตค่ะ ป๊อตมาก มึงแน่จริงมึงไปเปลี่ยนบัตรประชาชนมึงเลยค่ะไปเปลี่ยนในทะเบียนราษฎร์เลยว่ามึงใช้ นิรมิตเทวาจุติอ่ะมึงอย่ามาใช้แค่ในนี้ เออ กำหนดลมหายใจเข้าออก ไม่มีปัญญาทำได้เองเหรอคะ ฮะ อยากเรียนรู้อยากศึกษาธรรมเข้าวัด ไปให้แม่ พ่อแม่คนหนึ่ง โอ้ เป็นความเชื่อมั่น เป็นความเชื่อใคร ความเชื่อมัน เลิก เลิก เลิกเอาศาสนามาเกี่ยวสิ เออ เพราะอาจารย์น้องพิสูจน์ให้แล้ว เฮ้ย พิสูจน์หาอะไรเนาะ แสงสีทองลงกระบาลมึงเหรอ เหรอ แสงสีทองลงกระบาลนะนะ <laughs> ก็บอกแล้วไงว่าถ้าแม่บอกว่าน้องเป็นพญาควายมาเกิดอะไปเชื่อเลย นะ ไปเชื่อเลย โตเป็นควายขนาดนี้กำหนดลมหายใจตัวเองไม่ได้ เรียนรู้เองไม่ได้ ก็สมแล้วแหละ เอ้า ก็ไปเปลี่ยนสิ แน่จริงอย่าเปลี่ยนเฉพาะในโซเชียล ไปเปลี่ยนในบัตรประชาชนเลยค่ะ คุณเสียแป้ง ไปเปลี่ยนในบัตรประชาชนไปทะเบียนราษฎร์แล้วเปลี่ยนเลยค่ะว่านิรมิตเทวาจุติ ไปทำให้ดูหน่อย พวกมึงนี่ฝ่าฝืนกฎหมายนะเนี่ย แหม วันที่ยี่สิบมึงไปนะปอทนะแป้ง อยากเจอมึงจังเลย ไปหน่อยดิ มึงไปเจอกับพี่นิกรกูเลยไป <laughs> อยากไปจังเลย อยากเจอจังเลย มาหน่อยนะ นะ ญาติธรรมทั้งหลายแหล่นะ อืม เปลี่ยนนะ ไปทะเบียนราษฎร์เลยนะ ไปแก้ไขนามสกุลนะ อ่า ไปใช้นิรมิตเทวาจุติเลย มึงพิสูจน์จนศาลสั่งให้หยุดนี่ไง อ้าว ไม่กล้านี่หว่า รักและศรัทธามากไม่ใช่เหรอคะ คุณเชื่อนี่ ไปเปลี่ยนสิ เห็นช่วงหนึ่งประกาศว่าจะเปลี่ยนใช้นามสกุล เชื่อมจิตเอ่ย นิรมิตเทวาจุติเอ่ย ไปทำสิคะ ไปสิ แล้วฝากไปบอกแม่เขาด้วย เลิกเอาศาสนามาบิดเบือนสักที ไม่ทันแล้ว นี่เหรอคะ นี่เหรอศรัทธาอาจารย์น้อง อาจารย์น้องทำให้เห็น อาจารย์น้องไม่ได้บอกเหรอคะ ศึกษาธรรมะกันยังไง ไล่ด่าคนอื่นเขาที่ไม่เห็นด้วยกับตัวเองเนี่ยไล่ด่าคนอื่นเขาที่ไม่ได้เห็นด้วยและศรัทธาเหมือนตัวเองเนี่ย ดิฉันด่าได้นะเพราะดิฉันไม่ได้ศรัทธาน้อง ดิฉันไม่ได้เป็นคนดีไม่ได้เรียนธรรมะไม่ได้ฝึกธรรมะไม่ได้นั่งสมาธิวิปัสสนา ไม่ได้เข้าสู่ธรรมแบบพวกคุณไม่ได้เป็นญาติธรรมเหมือนพวกคุณค่ะกูด่ามึงได้ค่ะ แต่มึงเนี่ยอ้างตัวเองว่าเป็นญาติธรรม น้อง แสดงอิทธิฤทธิ์มาให้เห็นแล้ว ศรัทธาน้องจนเห็นแสงแห่งธรรมแสงสีทองลงกระบาลบ้างเอ่ยสีเขียวบ้างเอ่ยแต่มึงไล่ด่าคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับพวกมึงเนี่ยนี่เหรอคะคำว่าญาติธรรม เหรอคะ ฮะ ญาติธรรมมามาเลยจ้ะมาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ มาเลยจ้ะ เดี๋ยวเจอมนุษย์อย่างพวกกูนี่แหละไป ไม่ใช่ญาติธรรมหรอก อืม มานะวันที่ยี่สิบเดี๋ยวไปปอทเนี่ย นะคะขอเชิญชาวพุทธนะคะใครจะไปกินกาแฟกับอ้อที่ปอท นะคะไม่ต้องเป็นญาติธรรมค่ะกูเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะที่นับถือศาสนาพุทธที่ไม่เอาพวกมึงนี่แหละจำไว้ อืม ก่อนจะมาเที่ยวสอนคนอื่นเนี่ย นะ ก่อนจะมาเที่ยวสอนคนอื่นเรื่องธรรมเนี่ยตัวพวกมึงยังทำไม่ได้เลย กับมันมึน อ๋อไม่ศรัทธาค่ะ จะหยุดกูจะหยุดน้องมึงนี่แหละแล้วกูจะหยุดพวกมึงด้วยจำไว้ นะ ไม่มีใครหยุดเชื่อมจิตนี่แหละจะหยุดเชื่อมจิต และทำให้มึงล่มสลายไปเองด้วย อย่าคิดว่าจะจุดติดนะคะบอกเลย อวสานค่ะ อวสานค่ะ ไม่เป็นไรอ้อด่าพร้อมด่าเชื่อมจิตอยู่แล้ว เออ ไม่ได้ฟื้นหรอกค่ะเชื่อมจิตอะบอกเลยสังคมรังเกียจค่ะ เลิกเอาเด็กมาทำผิดๆค่ะเลิกเอาเด็กมาทำผิดค่ะ อ้าวดิฉันจะไปปอทไปกินข้าวไปกินกาแฟ ทำไม ดิฉันเป็นชาวพุทธทำไมเดี๋ยวยี่สิบสองจะไปด้วยบอกสถานที่มาด้วยต่อต้านค่ะ ไม่เอาเชื่อมจิตค่ะ ไปตั้งลัทธิเองเลยมึงอย่าเอาศาสนามาบิดเบือนอีกมึงอย่าเอาพระพุทธเจ้ามาแอบอ้างอีกไป
โบปิดหูไว้
มึงมาช่องกูเองนะ มันไม่ยากเลยค่ะ ถ้าพวกเราจะรวมตัวกัน นะคะ มันไม่ยากเลยค่ะ ที่นี่กรุงเทพ มึงไปที่ไหนเขาต่อต้านแน่ เออ มึงเอาเวลาไปคิดว่าทำไงจะให้เด็กได้เรียนหนังสือ ฮะ นี่พวกมึงกำลังทำร้ายเด็กเลยนะ ใช่ค่ะ เชื่อมจิตเป็นลัทธิอุบาทค่ะ <laughs> จะมีใครที่หยุดน้องได้คุกไงคะ จบไหม อืม เดี๋ยวรอดู คุกค่ะ หยุดได้แน่นอน กูหิวแล้ว พี่เหมียวหนูหิวแล้ว ด่าจนหิวแล้ว หมดแคลอรี่พลังงาน พลังงาน เสียพลังงาน เสียพลังงาน ไปกินตีน้อย ขายของยังไม่ได้เลย โมโหหิว น้ำมูกไหล ขี้เกียจไปอย่างเราเหนื่อยแล้ว คันอีโบ คันขนแมว จากกรุงเทพหรือที่ไหนก็ไม่เอา ใช่ ในเมื่อศาลตัดสินแล้วนะคะ ให้พม.นะ คุ้มครองเด็ก สั่งให้แม่หยุดพฤติกรรมทั้งหมด โดยการเอาเด็กมาโฆษณาประชาสัมพันธ์ นะคะ ไม่ได้เลย อาจารย์น้องไม่ได้เลือกทางเดินอาจารย์น้องค่ะ แม่เป็นคนขีดเส้นทางให้น้องค่ะ มึงอย่างโง่ค่ะ โอ้บักควาย เอ้ย จะใครใจกูด่านะ มึงคือปึกแม่มึงแท้ ขออนุญาตเด้อ ขอว่าเป็นภาษาสักคนหนึ่ง ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีคนโง่ป่านนี้เนาะสู มันบอกว่าน้องเลือกเอง เลือกพ่อเลือกแม่งบ่ศาลก็บอกอยู่ว่าพ่อแม่มีความเชื่อแบบนี้ มึงนี่บ่ได้เข้าไปฟังเลยเนาะตอนเขาอันตอนตอนตอนเขาเจ้าไต่สวนนี่เนาะ ควาย เขาไต่สวนมูลฟ้องนี่ ศาลท่านพิพากษาเนี่ยมาจากคำฟ้องพวกมึงอะแหละ แล้วก็คำที่เขาอัน ถามพวกมึงแหละว่าเป็นอะไร เออ โง่ ขอด่าหน่อย มันโง่ก็สมควรแล้วมันโง่มันไม่ได้อยู่ในศาลมันโง่มันไม่ได้อยู่ห้องพิจารณาคดีมันโง่ เออ บักปึกมึงมึงแม่มึงไม่ได้ส่งให้มึงอ่านบอกกูเห็นมันร้อนอยู่ในอัน Open Set มึงไม่ได้อ่านบอกมึงคือปึกแท้ ฮะ มึงได้อ่านยังคำพิพากษามึงได้อ่านยัง ก่อนจะเป็นคำพิพากษาได้นี่เขาก็ต้องถามพยอกพยานแม่มันมีความเชื่อในนี้ว่าลูกเจ้าของเป็นเทพ ศาลก็บอกแล้วว่าพ่อแม่มีความเชื่อแต่สิยัดเยียดให้ลูกบ่ได้ มึงคือควายแถบปึกเฮ้ย ขออภัยนะคะทุกคน สหมงคลฟิล์มภูมิใจเสนอ เสียงพากย์จากพันธมิตร ใช่ค่ะ กลับไปเรียนหนังสือกลับไปในสังคมตัวเองค่ะอีพวกหัวงอกหัวดำที่มีความเชื่อแบบผิดๆมึงก็ไปหาที่พึ่งใหม่ เออ ปักปึก <sighs> ขอซับไตเติลค่ะไม่ทันค่ะตอนนี้ มัน ช่องแดงกับ TikTok มันไม่ได้ใส่ซับมันไม่ได้ใส่ภาษาอะไรเงี้ย อืม คนบ้ามักจะไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองบ้าเข้าใจไหม เถียงข้างๆคู่ๆนะปักห้านี่ มันไปช่องดำแล้วเหรอ มันมานี้เหรอ มันมึนสู มันมึน มึงมาช่องดำค่ะเดี๋ยวมึงโดนทัวร์ลงช่องไหนก็โดนทัวร์ลง เออ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวดิฉันจะไปค่ะ อย่านะ รอ ด่านะด่าเยอะหิวแล้วนี่ ไล่เปลี่ยนนามสกุล น้องชวนคนนั่งสมาธิเป็นภาพที่น่ารักถ้าศาลเขาเห็นถ้าศาลเขาเห็นตรงกันกับสิ่งที่แม่พูดน่ะศาลจะมีคำสั่งไหมคะว่าให้หยุด อ๋อไม่มีใครทำอะไรอาจารย์น้องได้หรอกค่ะ แต่มีคนแต่จะมีใครทำอะไรกับพ่อกับแม่ได้ค่ะ เข้าใจไหมคะ ไม่เคยมีใครไม่เคยมีใครจะทำร้ายเด็กหรือไม่เคยมีใครทำอะไรเด็กนะ แต่คุกตารางทำพ่อแม่ได้จ้ะ โอเคไหม เออเขาไม่จับเด็กหรอกคุณ นะเขาไม่จับเด็กหรอก ด่าถูกใจพี่เลี้ยงตีน้อยเองขอบคุณค่ะ พูดจริงเหรอ <laughs> พูดจริงเหรอคะ ด่าจนถึกใจค่ะเจ้าเลี้ยงตีน้อยเลยสู สามคนนะคะเลี้ยงได้เปล่า ต้องคัดค้านการประกันตัวแล้วมั้ง พี่เอ พี่เอมีสองช่อง ไปกินกันสามคนค่ะ น้ำอิงหลับยังอ่ะ น้ำอิงไปไม่ได้หลับแล้ว ก็ดีนะ ถ้าสารวัตรแจ๊ะไปจับแม่กับพ่อที่งานเชื่อมจิตก็ดีนะ อืม ก็ดีค่ะ วันที่ยี่สิบสองใช่ไหม วันนั้นอ้อมีงาน แต่ว่าอ้อให้ทีมงานไปรอเลย ทีมงานเป็นหนึ่งพร้อมนะ ประชาชนคนไทยพุทธทั้งหลายแหละพร้อมนะคะ แน่จริงประกาศไปเลย ที่ไหนไม่กล้านี่นา ไม่กล้าเหรอ เดี๋ยวตีน้อยปิด ตีน้อยปิดตีห้าค่ะพี่ เดี๋ยวอ้อเสร็จธุระ อ้อตามไปค่ะไม่ยาก มีคนไปอยู่แล้ว เออ แต่วันที่ยี่สิบเนี่ยอ้อไปแน่ แล้วดูทรงแล้วต้องคุยกับทางทีม แอดเวนเจอร์ แล้วว่าควรจะคัดค้านการประกันตัวดีไหม เพราะคุณไม่หยุดพฤติกรรมนี้ กูไม่ได้สนใจหรอกมึงจะกราบตีนเด็กอะ แต่มึงบอกพ่อแม่สิ เลิกเอาพระพุทธเจ้าลงมายุ่งเกี่ยว มึงจะไปตั้งลัทธิเชื่อมจิตเชื่อมเหวอะไรก็ไป แต่อย่าเอาคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเอาไปบิดเบือน มึงเข้าใจไหม ก็ย้อนสมองมึงเป็นแบบนี้เลยเบ้อว่าอย่างมึงจะบอกเข้าใจบักห่านี่ อีหลี ย้อนสมองมึงเป็นแบบนี้แหละเบ้อว่าอย่างมึงจะบอกเข้าใจ มึงบอกเข้าใจบอกที่ประชาชนก็ออกมาคัดค้านมึงย้อนอย่าง ย้อนอย่าง เพราะฉะนั้นมึงเอาศาสนาเอามาบิดเบือนเลยเบ้อบักควายบักห่ามึงคือปึกแท้ โอ้ย